อยากเห็นพี่กับพี่แจงไปเที่ยวกันสองคน ได้ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ขับรถไปบ้านพี่แจงแล้วพี่จะ stream ให้ดูโอเคไหม
หาทำนะบอส
โอเคจบดีลแค่นั้นแหละ ใช่ห้ามแค่ ไอ ซี โอ ซี ไม่เกี่ยวเนี่ย โอ ซี ก็คือส่วนเรื่องของ โอ ซี ถูกป่ะ ไอ ซี คือส่วนเรื่องของ ไอ ซี อืมเดี๋ยวพาไปหาหมอด้วยโอเคนะพรุ่งนี้เดี๋ยวไปถ่ายหน้าคุณหมอด้วย เออเดี๋ยวพาไปหาหมอพรุ่งนี้ด้วย ไข้แดงอ๋อ ไข้แดงมันเป็นเรื่องปกติครับมัน คือจะบอกว่าไงดีอะ มันไม่มีใครที่แม่งเป็นระงับปากคนได้เว้ยอันนี้คือเรื่องจริงเลยนะ คือแบบพูดตรงๆเลย คนพิมพ์แม่งจะสักจะพิมพ์ส้นตีนอะไรก็พิมพ์ได้ อะสมมติอะเดี๋ยวพี่ไป search เจอสักช่องหนึ่งอย่างเงี้ยพี่พิมพ์ว่าไอ้เหี้ยส้นตีน เก่งมากมั้งไอสัตว์อย่างเงี้ยอะ แม่งจะพิมพ์ก็พิมพ์ได้แม่งเป็นแค่อยู่หน้าจอหนึ่งอะแม่งก็ไม่รู้ว่าเราคือใครอะ วิธีทางเดียวเลย เราก็ตรวจ ไอ พี มันก่อนเสร็จใช่ไหมตรวจ ไอ พี เสร็จปุ๊บเราก็เอา ไอ พี ไป search ว่าบ้านมันอยู่ไหน เราก็ไปตบแม่งที่บ้าน เนี่ยคือวิธีเดียวที่ทำได้ เออยิง ยิงคอมยิงเน็ตแม่งเนี่ยยิงแม่งให้หมดอ่ะ ยิงเน็ตแม่งให้หมดไม่ต้องใช้อ่ะ ยิงคอมให้แม่งพังไปเลยอ่ะ แบบด่ากูดีนักไอ้เหี้ยหนึ่งคอมเมนต์เหรอเอาไปหนึ่งทีหนึ่งเครื่องอะไรเงี้ย เออเจอบ้านแม่งก็แอบปีนไปตัดสายเน็ตแม่งเงี้ยตัดสายไฟหน้าบ้านแม่งเลยไม่ให้ไฟใช้ แม่งแล้วก็ให้แม่งตอนแม่งหลับก็ อุ้มแม่งเอานิ้วไปจุ่มกับไฟอ่ะ คือจุ่มกับไฟที่ตัดอ่ะ ต่อสายไฟให้ไฟดูดแม่งตายอ่ะ เออบูทโอโรตีใส่แม่งเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่งเจอจานข้าวมูแมลงใส่หน้าแม่ง ทำแล้วด่าได้ครับด่าได้ทำแล้วด่าได้ โอ้โหตาจะแตก เออพี่ไปหาพี่แจงจริงหาพี่แจงชีวิตจริงอ่ะ ไปอยู่ด้วยสักสามปี อืม เข้าปีสี่ค่อยแบบคบกันอะไรเงี้ย แล้วก็ฝากเลี้ยงด้วย ตลอดชีวิต ฮะจากคนเนี้ยชอบชอบแชทชอบ ชอบแชทชอบอย่างเงี้ย ใช่ใช่คือจริงๆหวังกินข้าวฟรี อืมหัวมัน ต้องบอกว่าหัวมันไม่ถึงหมอน รองคอปวดคอเดี๋ยวไปปรับให้เดี๋ยวปรับให้ เดี๋ยวปรับให้ครับ มันต้องปรับสายนะมันต้องปรับจริงๆมันต้องปรับสายรัดลงนะ
มุกหนักมากเม่
มันต้องปรับสายรัดลงนะครูป้าแต่พี่จะเอากระหล่ำอะไปกัดกับครูป้าดูว่าใครจะเป็นอันดับหนึ่ง ไม่เราเราตัวไม่ถึงไงความสูงมันไม่ถึงหรือเปล่า
บอสมีแฟนยังคะขออนุญาตถาม
อืม มีแฟนหรือยังเหรอต้องถามพี่เจเจดิ ว่าพี่มีแฟนหรือยังต้องถามพี่แจงเขาว่าพี่มีแฟนหรือยังงั้น เราก็ต้องถามเขาว่าถ้าเขาอยากให้พี่เป็นแฟนเขาก็คือเขาก็คือแฟนพี่ไงถ้าเขายังไม่อยากให้พี่เป็นแฟนเขาก็ก็ยังไม่ใช่แฟนเขาไงแค่นั้นเอง ไอซีมันก็แค่บทละครเรื่องหนึ่งแหละวะ ความเป็นจริงมันก็คือความเป็นจริง เพราะว่าบะหมี่เกี๊ยวอร่อยแค่นั้นแหละ ถ้าอย่างนั้นอ่ะเราก็จะต้องไปสร้างแก๊ง ร้านขายขาหมูอะไรเงี้ย ร้านขายข้าวขาหมู ร้านขายข้าวขาหมุนเฮ้ย ขายข้าวขาหมีเฮ้ยขายข้าวขาอูฐเฮ้ยขายข้าวขาหมูถูกแล้วมันมีซื้อล่วงหน้าไหมไม่มีซื้อล่วงหน้าดิ แต่ถ้ากลัวซื้อล่วงหน้าไม่ได้อย่างเงี้ย แต่มีจิตใจแบบการทำบุญอะไรอย่างเงี้ย การทำทานหรือว่าการให้ของคนอื่นอย่างเงี้ยมันก็ถือว่าเป็นการให้ทำบุญนะให้บุญนะให้บุญกุศลกับเราด้วยนะ
บอสออกสามคุณ
เออการกิฟซับให้อะไรอย่างเงี้ยคนอื่นได้ไปเขาก็มีความสุขเราก็ได้อกุศล กับความสุขนั้น กิฟซับกันได้นะครับส่งกิฟซับกันได้นะครับ ไม่เอาไม่เอาคนเราอ่ะมันต้องมีค่าที่ไม่ใช่สำหรับแค่เงินตาดีวะ เฮ้ย